ต่อไปก็จะได้ให้หลวงพ่อ พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้กล่าวทักทายสนทนาธรรม แล้วก็เล่าความเป็นมาของวัดสุขาวดี
ขอบคุณทุกรูป วันนี้ก็ถือโอกาสที่มีพระธรรมทูตและธรรมยาตรา พร้อมในแม่ชีได้มาธุดงค์ปักกลดที่วัดสุขา วันคืนหนึ่ง วันหนึ่งคืนหนึ่ง ถือว่ามีโอกาสดี มีพระได้มาปักกลดที่วัดสุขาวดีนี้ ถือว่าภูมิใจ ก็ดีใจว่ามาก็เห็นพระมาที่วัดสุขาวดี วันนี้ก็ถือโอกาส ท่านว่าอยากรู้ประวัติเรื่องราวที่วัดสุขามาเป็นยังไง อย่างนี้ ก็เริ่มแรกวัดสุขาวดี วัดตั้งอยู่ที่โรงพยาบาลสูงเนิน มี 13 ไร่ แต่ก็กลับมาเปลี่ยนเป็นวัดอยู่ เขาถวายที่ดินที่นี่ 19 ไร่ จะให้เปลี่ยนกัน เอานู่นเป็น วัดเดิมก็เป็นวัดอยู่ สำนักสงฆ์อยู่ที่โรงพยาบาล ก็เลยเขายกที่ให้นี่ 19 ไร่ มาตั้งวัดใหม่ ซึ่งก็เป็นโรงพยาบาล ต่อไปเขาเช่าอยู่ เดือนละ เช่าปีละ สาม ก็ 1,100 ปีหนึ่ง ที่ไปที่มาวัดสุขาวดี กับผมเองมาอยู่นี่ พ.ศ. 2558 อยู่นี่ ไม่ได้คิดอะไร ถือธรรมดามาอยู่ไปเรื่อยๆ หลายที่หลายทางก็มาอยู่ อยู่นี่ พ.ศ. 58 มาอยู่พักหนึ่งเขามาตั้งรักษาการปีที่สองมาตั้งเจ้าอาวาส มา พ.ศ. 58 ตั้งเจ้าอาวาส 59 ก็ได้สร้าง ทำความสะอาดปัดกวาด ทำความสะอาดปัดกวาดไปธรรมดานี่นะ อยู่ไปอยู่มาไม่ได้คิดอะไร ผมก็ไป เพราะผมจริงผมไปเรื่อยๆ ไปได้คิดถืออะไร แต่ถือว่าอยู่ไปง่ายๆ เป็นพระง่ายๆ ไปเรื่อยๆ หลายที่ ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ผมก็ไป แถววัดศรีมาราม ก็แถวบ้านฉางหรือหาดเจ้าหลาวก็ไปอยู่โน่น ก็ไปเรื่อยๆ หลายที่ เลยมาอยู่นี่ โยมก็มา นิมนต์มาอยู่ ไม่คิดอะไรว่าจะมาสร้างมานี่นะ ก็ถือว่าเป็นบุญบารมี อดีตชาติคงจะเป็นอย่างนั้น แต่ผมก็มีอะไรนะ ผมจะตัวพระธรรมดาเฉยๆนะ ไม่มีอะไร ผมก็พยายามทำความดีไป ศรัทธาญาติโยมก็มาช่วย ทำเล็กทำน้อยไป อยู่มาทุกวันนี้ ก็ถือว่าค่อยทำไปเรื่อยๆ มีแรงศรัทธา พวกเขามีปัจจุปัจจัยบ้าง มีน้อยทำน้อย มีมากทำมาก ก็ได้สร้างขึ้น มาสร้างมาอยู่นี่ได้พักหนึ่งก็มานิมิตเห็นว่า พญานาค ลอยมาจากเหนือมันนะวิ่งมาจอดที่นี่ เพราะว่าเป็น แหล่งชุมเทพเขามัน ผมไม่ได้คิดว่าจะไม่สร้างนะเพราะว่าไม่มีปัจจัยอะไรหรอก ไปกรุงเทพ เทพรวมกันที่นี่มาแบ่งกระจายกันไปมารวมกันว่าจะส่งไปไหน ก็ประชุมก่อน ก็เลยว่าเอ๊ะมันจะเป็นอย่างจริงหรือเปล่า ไปมาก็มาสร้าง หมดไป2 ล้านกว่าแต่ไม่น่า องค์เล็กตนเล็กอันตนใหญ่ก็สร้างไปเรื่อย บ่วงพญานาค ก็ทำมาสร้างโบสถ์พ.ศ. 60มาเสร็จ62ปลาย62ถึง63เนี่ย มาสร้าง2 ปีกว่า ที่โบสถ์หลังนี้ หมดไป10 กว่าล้านเหมือนกัน คอยสร้างมาเรื่อยๆก็นั้นก็ใช่ว่า แรงกระถางโยมไม่มีนายทุนนะแต่ว่ามีผู้ช่วยตาม ศรัทธาเล็กน้อย สร้างไป ถือว่า อะไรราบรื่นมาเรื่อยๆมาตลอดมานะ ก็ถือว่า ญาติโยมก็ช่วยกัน อันนี้ก็ดีว่าได้มาเห็น พระมา สวดมนต์ที่วัดสุขาวดี ผมก็ดีใจมากว่าไม่เคยเห็นมาอย่างนี้แต่จริงแล้ววัดสุขาวดีก็มีทางตำบลแล้วก็มา ลงปฏิโมกข์ที่นี่เหมือนกัน มาทุกในพรรษา มาบทตรงนี้เพราะมันเป็นโบสถ์ที่รองรับได้เยอะหน่อย สร้างโบสถ์มา2 ปีกว่า ก็ถือว่าสำเร็จได้มาปิดทองลูกนิมิตปิดทองก็ เรียนปีที่แล้วอ่ะเดือนกุมภา10 วัน 12 วัน 2 คืนทีนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อย ทำมาแล้วก็เรียบร้อยไปแล้วแหละ ถือว่าผ่าน ไปแล้ว อันนี้ก็ญาติโยมก็ชาวบ้าน สุขาวดี หรือพวกพม่าพวกนี้ก็ถึงลาวไทยเขมรก็มาอยู่นี่นะมาเป็นกฐินพระป่าอย่างนี้ก็มาช่วยกัน ร่วมช่วยกันคนเล็กกันน้อย อย่างนี้ ชาวบ้านบ้างพม่าบ้างพม่ามันเยอะลงเหลี่ยมทอง มาที่นี่กฐินเยอะคนเยอะ ก็ช่วยกัน ธรรมดาผมก็ไม่มีอะไรมีแต่ เสียสละทั้งกายทั้งใจทั้งสู้ ทำกิจวัตรประจำวันให้พระสวดมนต์อยู่ประจำไม่ค่อยขาดนะเพราะว่าเป็นหน้าที่ พออยู่วัดนี่ก็พระก็มีอยู่จำพรรษา10 รูปบ้าง9 รูปบ้าง ก็อยู่ด้วย แต่ผมอยู่ง่ายๆผมไปอยู่เนี่ยก็อยู่ง่ายไปเรื่อยๆที่พระอยู่นี่เคยมานี่นะที่มา นี่ก็เคยไปอยู่วัดศรีมารามก็เคยนั่นผมก็ไปอยู่ วัดศรีมารามชลบุรี 3-4 ปีเหมือนกันอยู่นู่นผมไม่ค่อยไปเรื่อยๆเหมือนกันไม่ยึดถืออะไร คือว่ามันมาแล้วก็ต้องทำ มาอยู่นี้ก็ต้องทำ ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ ก็เลยต้องทำหน้าที่ไปเป็นเจ้าอาวาสต้องทำดูแล อายุก็60 กว่าได้เป็นเจ้าอาวาส 63 ปีนะ เป็นเจ้าอาวาสเขาก็ได้ช่วยกัน ยังไงก็ ผมก็มีอะไรที่แนะนำที่อย่างนี้แล้วก็ขอ ทุกลูกทุกท่านที่มา ทำจิตทำ เมตตาหรือธรรมทูตทำหน้าที่ของ พระคุณเจ้าได้สำเร็จลุล่วงด้วยดีก็ขออนุโมทนาด้วย ขอ
สาธุ ก็คงจะได้กราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ พร้อมแล้วกราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม